คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมรายงานอยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเขตปทุมวัน จากการที่ก่อนหน้านี้กลุ่มนักเรียนเลวได้ประกาศจัดกิจกรรมหนึ่งธันวาแต่งไปรเวทมาโรงเรียนครับ ซึ่ง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาถือเป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม โรงเรียนที่ทางกลุ่มนักเรียนเลวออกมาเผยลิสต์รายชื่อให้นักเรียนในโรงเรียนต่างๆเหล่านี้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้สำหรับบรรยากาศโดยภาพรวมของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาจากการที่ผมได้มาสังเกตตั้งแต่เวลาประมาณ หกโมงเช้าที่ผ่านมาพบว่ามีนักเรียนบางส่วนครับที่วันนี้แต่งกายชุดไปรเวทมาโรงเรียนโดยบางส่วนก็เป็นการแต่งกายเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในแง่ของเอ่อทรงผมนักเรียนครับแล้วก็การแต่งกายของนักเรียนและบางส่วนแต่งกายเป็นชุดปกติมาโรงเรียนครับซึ่งนักเรียนอีกบางส่วนคุณผู้ชมก็มีการแต่งกายท่อนบนเป็นชุดนักเรียนและสวมรองเท้าแตะนะครับ
ตอนนี้เท่าที่เห็นก็คือมีเพื่อนๆใส่ชุดไปรเวทแล้วก็ชุดที่ไม่ได้เป็นชุดนักเรียนปกติมากพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงกระเป๋าแล้วก็รองเท้าด้วยค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจค่ะ ก็คือเราก็ไม่ได้คิดว่าทุกคนทั้งโรงเรียนจะแต่งมาเหมือนกันอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์เลือกแต่ว่า point ของการแสดงออกในครั้งนี้ก็คือ การที่นักเรียนเนี่ยได้มีสิทธิ์เลือกเองว่าอยากจะใส่อะไรอยากจะแต่งตัวยังไงมาโรงเรียน ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องใส่ไปรเวทไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องใส่ชุดนักเรียนไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องไม่ทำตามระเบียบ แต่ว่าใครใคร่พึงอย่างไรใครพอใจแบบไหนก็เชิญแต่งตามความคิดของตัวเองได้เลยก็หลายคนก็แต่งมาค่ะ แล้วก็หลายคนก็เอาชุดมาเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนในโรงเรียนค่ะ
วันนี้แต่งชุดไปรเวทปกติเลยค่ะ แต่ว่ามี prop prop หนึ่ง
อืม
อันนี้ชื่อว่าทรงผมบังเพื่อนค่ะ
อืม
เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่ต้องการจะเสียดสี quote quote หนึ่งที่เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ quote ทรงผมบังเพื่อนนะคะ
อืม อืม
การจะให้สิทธิเสรีภาพกับนักเรียนเนี่ย มันจะชอบมีตรรกะที่เราเรียกว่า fallacy อะค่ะ ตรรกะวิบัติอะค่ะ ที่เป็น slippery slope ก็คือสุดโต่ง ความคิดเห็นแบบสุดโต่งไปเลยอะค่ะซึ่งเรารู้สึกว่าข้อกังวลเนี้ยมันทำให้
อืม
เออพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าตัวผู้มีอำนาจในกระทรวงศึกษาเนี่ยเขาค่อนข้าง กังวลกับการรับรองสิทธิเสรีภาพ ที่นักเรียนคนหนึ่งควรจะมีอะค่ะ เราก็เลยต้องการจะเสียดสี
อืม
คำคำนี้ออกมาสะท้อนว่าเป็นทรงผมบังเพื่อนในวันนี้ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วชุดนักเรียนเนี่ยเราไม่ได้คัดค้านกับชุดนักเรียน แต่เราคัดค้านกับการบังคับให้ใส่ชุดนักเรียนนะคะ
อืม
เพราะจริงๆแล้วการบังคับใส่ชุดนักเรียนเนี่ยมันสะท้อนว่าเราไม่ได้ชุดเนี่ยมันไม่ได้รับใช้ความแตกต่างหลากหลายในสังคม แต่มันกำลังรับใช้ ความเท่าเทียม ปลอมๆที่ มีอยู่แค่ เสื้อผ้าที่เป็นแบบเดียวกัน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 นะคะ
อืม
ซึ่งมันเกิดปัญหามากมายจากตรงนี้ แต่ว่าเราปกปิดมันไว้ด้วยชุดนักเรียน มันก็เลยทำให้ สิ่งเหล่านี้ค่ะ ปัญหาเหล่านี้มันไม่ได้แก้ไขจริงๆ เราไม่ได้สอดรับความหลากหลายของนักเรียน ที่กำลังจะเติบโตขึ้นมา เราไม่ได้สอดรับสิทธิเสรีภาพ หรือในแง่อรรถประโยชน์เนี่ย มันก็ไม่ได้สอดรับขนาดนั้น มันยังมี ต้นทุนเวลา มันมีต้นทุนอะไรมากๆ ต่างๆ มากมายที่มัน อยู่ในชุดนักเรียนนะคะ
อืม
เรื่องความปลอดภัยหรือว่าการแสดงสถานะว่าเป็นนักเรียนนะคะ มันมีทางแก้ไขที่มันดีกว่านั้น เช่นการพกบัตรนักเรียน การแขวนบัตรนักเรียน ออกจากโรงเรียนก็ค่อยถอดออก
อืม
หรือว่าความปลอดภัยเนี่ยเราต้องออกแบบเมืองให้ปลอดภัย ออกแบบโรงเรียนให้ปลอดภัยและสอดรับกับความปลอดภัยของนักเรียน แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันถูกปกปิดไว้ มันไม่ได้ถูกแก้ไข เพราะเราแก้ไขอย่างง่ายๆ คือบังคับเด็กใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันนะคะ
โดยภาพรวมน้องๆก็บอกว่าการแต่งกายในวันนี้เป็นการแสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพในการแต่งกายสำหรับการที่ผมได้ไปสัมภาษณ์พูดคุยกับทางคณาจารย์บางท่าน โดยภาพรวมพบว่าครับวันนี้หลังจากที่น้องๆเข้าไปในโรงเรียนจะมีการตรวจบัตรนักเรียนรวมถึงการเช็คชื่อ เพื่อให้รับทราบเพราะว่าคนนี้คือนักเรียนจริงไม่ได้เป็นมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาครับ ซึ่งเบื้องต้นเองทางผู้อำนวยการโรงเรียนยังไม่ได้มีคำชี้แจงออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจน เนื่องจากวันนี้ในด้านของผู้อำนวยการติดภารกิจในการประชุมครับ เพราะวันนี้เป็นวันเปิดภาคเรียนวันแรก จึงยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แต่เบื้องต้นก็มีการชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจนักเรียนให้เข้าใจกฎระเบียบของโรงเรียนในแง่ของการแต่งกายต่อไปครับนิติชาวคงแก้ว The Reporters รายงาน